วันนี้เรามาอยู่กับนายเว็บ เรามาดูเหมือนเราจะมารีวิวที่ใหม่ ในสัตหีบน่าจะเป็นที่หลักของอย่างนี้เลยเพราะว่า บริการดีมากเลยดูครับมี ฟรีมีลดส่วนลดครั้งแรกมีส่วนลดครั้งแรกให้ด้วย50 บาท แล้วก็มีเครื่องใหญ่สุดด้วย27แต่มัน110 บาท แล้วก็มีนี่มันติดล้อติดล้อ ติดล้อ ตะกร้าเราเองแล้วก็จะมี ที่ใหม่ที่ คือบริการความเย็นเนาะที่เปิด ลม อันนี้ก็ ที่ซื้อของ ไม่ต้องสนใจแบรนด์มากแค่นี้ ครับผมได้มาได้ส่วนลดเราด้วย50 บาทเดี๋ยวมาอบกัน เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง50 บาท ตู้เล็กนี่คงไม่กล้าใช้ที่ไหนมันอันตรายแค่หมด ตู้ใหญ่นี่ใช้ได้ นี่อะไรอะ ใช้สำหรับ เขียนอะไรวะ เขี่ยอ๋อเขี่ยเหรียญกรณีเหรียญติดอ๋อ กรณีเหรียญติดโอเค จุดแลกเงิน นะครับ รีวิวที่ใหม่ ว่ามีที่ห้อย เขาเรียกไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ ไม่ใช่ไซส์เล็ก ค่าค้างมี ไลน์มีแอปมีอะไรพวกนี้ด้วยก็ดี ครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งหน้า จะเป็นคลิปเกี่ยวอะไรก็รอดูกันได้